คืนนี้มีเรื่องเล่า
รถมือสอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ศักดิ์เจ้าของเต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่งย่านพระรามสองครับ พี่ศักดิ์แกเป็นคนชอบตระเวนไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อไปหารถเข้ามาไว้ในเต็นท์รถของตัวเอง บางครั้งก็จะไปงานประมูลรถ วันหนึ่งพี่ศักดิ์ได้ไปงานประมูลรถและไปเจอรถเก๋ง4ประตูคันหนึ่ง เห็นแวบแรกคือรถคันนี้ใหม่มาก สีก็ใหม่ ล้อก็ใหม่ ข้างในก็ใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลย ทั้งที่อายุใช้งานก็10กว่าปีแล้ว ก็เลยประมูลแล้วได้รถคันนี้มาในราคาไม่แพง แกดีใจมาก เพราะทุกครั้งที่ไปงานประมูลก็จะได้รถที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยครบ 100% ต้องเอากลับมาซ่อมมาแต่ง จากนั้นแกก็ขับรถคันนี้กลับมาไว้ที่เต็นท์รถของตัวเอง ที่เต็นท์รถพี่ศักดิ์จะมีลูกน้องคนหนึ่งชื่อว่าปัญญา ซึ่งจะเป็นคนคอยเฝ้ารถ ดูแลความเรียบร้อยทั้งในกลางวันและกลางคืน สิ่งที่แปลกสำหรับรถคันนี้ก็คือ เวลามีลูกค้ามาดูจะบอกว่ารถสวยจัง ใหม่มาก แต่พอไขกุญแจเปิดเข้าไปดูข้างใน ทุกคนมีท่าทีที่บ่ายเบี่ยงหมด บอกว่าเอาไว้ก่อนดีกว่าบ้าง ขอไปดูคันอื่นดีกว่าบ้าง ในตอนกลางคืน ปัญญาซึ่งเป็นเด็กเฝ้าเต็นท์รถที่นอนอยู่ในห้องด้านบน ได้ยินเสียงรถปลดล็อก ติ๊ดติ๊ด ก็เลยลุกจากที่นอนเปิดหน้าต่างออกมามอง เห็นว่ารถคันนี้ไฟขอทางมันเปิดอยู่ ปัญญาก็เลยรีบลงมากลัวว่าจะมีใครมางัดรถ แต่พอลงมาดูก็ไม่มีอะไร ไฟดับไปแล้ว เลยคิดในใจว่าอาจจะเป็นหมาวิ่งมาชน แล้วสัญญาณการขโมยมันทำงานหรือเปล่า ก็เลยกลับขึ้นไปนอนต่อ คืนต่อมาเอาอีกแล้ว เสียงเดิมเลย ปัญญาก็เลยโผล่ออกมาดู แต่สิ่งที่เพิ่มมากขึ้นก็คือไฟในเก๋งรถมันติดอยู่ ปัญญาก็เลยเดินลงมาจะปิด คิดว่าเจ้านายคงจะลืมปิด แต่พอเดินมาใกล้รถไฟไม่ได้เปิดทุกอย่างปกติหมด ทำให้ปัญญาเริ่มจะรู้สึกแปลกๆ และสุดท้ายปัญญาก็เห็นเขาจนได้ ในคืนถัดมาเสียงรถก็ดังอีกเหมือนเดิม พอปัญญาโผล่ออกมาดูภาพที่เห็นก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับ พร้อมกับไฟในเก๋งติด ปัญญารีบวิ่งลงมากลัวว่าจะเป็นขโมยแน่ๆ แต่พอวิ่งจะถึงรถ ทุกอย่างกลับปกติไม่มีใครอยู่ในรถ ไฟก็ไม่ได้เปิด ปัญญาพยายามจะมองหารอบๆก็ไม่เจอใคร พอตอนเช้าพี่ศักดิ์มาถึงเต็นท์รถปัญญาเลยบอกพี่ศักดิ์ว่าพี่เมื่อคืนผมเจอผี พี่ศักดิ์เลยบอกว่าบ้าจะไปมีผีได้ยังไงทำเต็นท์รถมาตั้งนานไม่มีหรอก ปัญญาก็แย้งบอกว่ามีพี่คันนี้ที่พี่ไปเอามาใหม่เนี่ยไฟในเก๋งมันติดเองแล้วก็มีคนนั่งอยู่ในรถด้วย พี่ศักดิ์ก็เลยด่าเขาให้เพราะพี่ศักดิ์เป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ตกเย็นวันนั้นพี่ศักดิ์มีนัดกับพี่หมูเพื่อนที่บินมาจากสงขลา พี่หมูวันให้พี่ศักดิ์ไปรับ พี่ศักดิ์แกเลยบอกกับปัญญาว่า นี่คันนี้มีผีใช่ไหมมาเดี๋ยวกูขับให้ดู แล้วพี่ศักดิ์ก็ขับรถคันนั้นออกไปรับเพื่อนที่สนามบินดอนเมือง พี่ศักดิ์พาพี่หมูไปกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวต่อดื่มกันจนเมา เวลาประมาณตีสองตีสามก็ขับรถพากลับเข้าไปที่เต็นท์รถ ในระหว่างที่ขับรถกลับพี่หมูก็ถามขึ้นมาว่า ไอ้ศักดิ์ทำไมรถมึงมันเก่าจังวะข้างในอ่ะทำไมมันมีคราบอะไรเปรอะตรงเบาะเต็มไปหมดเลย พี่ศักดิ์ก็มองรอบๆก็ดูปกติดีเลยถามกลับไปว่า มึงบ้าหรือเปล่าไอ้หมู พอสิ้นเสียงเท่านั้นอยู่ๆก็มีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากช่องแอร์กลิ่นประทะจมูกค่อยๆเหม็นมากขึ้นเรื่อยๆจนทั้งคู่ต้องเปิดกระจก พี่ศักดิ์สงสัยว่าอาจจะมีหนูเข้าไปตายแต่ตอนขับมาก็ไม่มีกลิ่นอะไรนี่ พอไปถึงเต็นท์รถพี่ศักดิ์ก็เรียกปัญญาออกมาให้มาดูรถว่าทำไมมันถึงมีกลิ่นเหม็นเน่าขนาดนี้มันมีหนูตายหรืออะไรเน่าหรือเปล่า ปัญญาทำหน้าเจื่อนแล้วบอกว่า ไม่เอาพี่ผมดูให้ตอนเช้าได้ไหม พี่ศักดิ์โมโหเลยบอกว่า ถ้ามึงไม่ดูกูไล่มึงออก ปัญญาก็เลยต้องดูให้เดี๋ยวนั้น ส่วนพี่ศักดิ์พี่หมูก็ขึ้นบ้านไป ปัญญาด้วยความที่เพิ่งเจอผีก็เก๊กๆกังๆค่อยๆเปิดฝากระโปรงรถดูเอาไฟฉายส่องๆหาที่มาของกลิ่นแต่พอเงยหน้าขึ้นมาปัญญาถึงกับผงะทันที มันจะมีช่องเล็กๆระหว่างฝากระโปรงรถกับตัวรถ สิ่งที่เห็นคือมีผู้ชายอยู่ในรถตรงที่คนขับ ผิวซีดดูช้ำเลือดช้ำหนองนั่งเชยคางไว้ที่พวงมาลัย กำลังมองจ้องมาที่ปัญญา ปัญญาเห็นแบบนั้นก็วิ่งตะโกนลั่นว่าผีหลอกผีหลอก แล้วก็หนีขึ้นห้องไปแบบไม่เหลียวหลัง พอเช้าอีกวันปัญญาก็รีบลงมาตะโกนหาพี่ศักดิ์บอกว่าพี่ผมเจอผีผมเจอผี แต่พี่ศักดิ์ไม่ลงมาเป็นพี่หมูที่ลงมาแทน พี่หมูถามว่า เรียกหาใครน่ะ หาพี่ศักดิ์ครับพี่ เออกูก็หาพี่ศักดิ์อยู่เหมือนกัน ทั้งสองคนก็งงว่าพี่ศักดิ์หายไปไหนแล้วก็เริ่มเดินหาในเต็นท์รถ จนไปเจอพี่ศักดิ์ซึ่งพี่ศักดิ์อยู่ในลักษณะนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้ารถคันนั้นเอาพวงมาลัยไหว้ พี่หมูกับปัญญาเห็นแบบนั้นเลยถามว่าทำอะไรอยู่น่ะ พี่ศักดิ์ตอบว่า กูเจอแล้วกูรู้แล้วว่าเขาเป็นใคร แล้วพี่ศักดิ์ก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนที่ขึ้นบ้านไปตอนเคลิ้มๆกำลังจะหลับเหมือนถูกผีอำมีคนมาทับที่ตัวแล้วเป็นเสียงผู้ชายพูดว่าเอารถกูคืนมา ถ้ามึงไม่เอามาคืนกูจะเอาชีวิตมึง วันนั้นพี่ศักดิ์ออกตระเวนหาเต็นท์รถเพื่อขายรถคันนี้ ขายถูกๆเลย จนมีเต็นท์หนึ่งรับซื้อไปในราคาไม่กี่หมื่นเท่านั้น พี่ศักดิ์รีบเอารถไปส่งให้วันนั้นเลย แต่หลังจากนั้นเพียง 3-4 วัน รถคันนี้ถูกนำมาคืนให้พี่ศักดิ์โดยให้เหตุผลว่า ผมรู้สึกแปลกๆ รู้สึกไม่ดี พี่เอาไปเถอะ พี่ศักดิ์ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเอาไปคืนให้กับใคร จะเอาไปคืนที่ประมูลรถก็ไม่รับคืน ก็เลยจอดไว้ที่เต็นท์รถของตัวเองไปก่อน จากนั้นไม่นานพี่ศักดิ์ก็เสียชีวิต โดยผู้พบเห็นบอกว่าพี่ศักดิ์นอนเสียชีวิตอยู่ในรถคันนี้ ตรงที่นั่งคนขับ เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ รถคันนี้ภายหลังถูกนำไปชำแหละขายซากทิ้งไป โดยไม่มีใครรู้ที่มาว่ารถคันนี้เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อน